ฮะ
แล้วก็วัดยางก็วันที่ห้านะครับ
ฮะ
วัดยางเพชรเกษมยี่สิบแปดซอยเดียวกัน
ครับผม ตกลงจะมีสิบสี่ก่อนหรือมีห้าก่อน
ห้าก่อนครับ
เอาห้าก่อนนะผมอ่านสิบสี่ก่อน
ครับ
หกชั้นครับ สิบหลวงพ่อเสงวัดโบสถ์ เพชรเกษมยี่สิบแปดทีมงานคุณแอนเจนก
ขอบคุณครับมาขอบคุณเสียงปรบมือนะครับหกชั้นเหยียบหัวสองตัว
ตบมือดังๆนะครับโอ้โห
ครับก็ผ่านพ้นไปนะครับ
โอ้
คณะที่สาม
ครับ
ผ้าที่หนึ่งไม้ที่หนึ่งครับแล้วก็มาถึงคณะที่สี่นะครับเป็นหน้าที่ของลูกหลวงพ่อโบสถ์บนนะครับทีมงานที่ชูเจ๊แป้นนะครับ
ครับ ครับ